ค่ะอันนี้นะคะหนึ่งในห้าหมู่บ้านของเมืองซินเควเทเล่นะคะ หมู่บ้านนี้ชื่อหมู่บ้านมานาลอร่า เป็นหมู่บ้านที่มีสีสันแล้วก็ความสวยงามมากๆเลยนะคะ อยู่ริมฝั่งริมชายฝั่งริเวล่าของประเทศของสภาสาธารณรัฐอิตาลีนั่นเอง ซินเคแปลว่าห้า เทเร่แปลว่าหมู่บ้านหรือดินแดน อันนี้ก็เป็นหนึ่งในหมู่บ้านทั้งห้านะคะ เมื่อสักครู่นี้เราก็ไปมาแล้วหนึ่งหมู่บ้านคือหมู่บ้านที่ชื่อว่าวันเวอร์นาซาก็เป็นหมู่บ้านที่มีความเป็นชาวประมงค่อนข้างสูง แต่ก็มี top view ให้ดูเหมือนกันนะคะ ส่วนข้างบนนี่ก็จะเป็นทางเดินที่จะขึ้นไปดู top view เรื่อยๆอืมค่ะ คนไทยก็มีมาบ้างประปรายนะคะส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวจากชาวต่างประเทศค่ะจากยุโรปเสียมากกว่าค่ะ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเราไปชมมุมวิวอื่นที่สูงกว่าเดิม ให้เห็นสีสันเนี่ยบ้านคนอยู่นะคะ
上个水啊。